สมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาแก่รอบนะ จิตจะหมด ความอะไร หลงไหลนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายมาดึงดูดจิตไหลไปไม่ได้แล้วอย่างน้อยก็ชั่วขณะ ชั่วขณะเท่านั้นแหละนะ ชั่วขณะ ถ้าจิตมันตั้งมั่นรู้ไหลออกไปทุกข์ก็ตั้งเด่นดวงจิตก็เข้าเข้าฌานอัตโนมัติ เพราะงั้นถึงเราจะเจริญสติเจริญปัญญาโดยเข้าฌานไม่เป็น ถึงนาทีสุดท้ายที่จะเกิดอริยมรรคอริยผลในทุกขั้นตอน ตั้งแต่โสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตตมรรคจิตจะเข้าฌานของเขาเอง นะจิตจะเข้าฌานของเขาเอง ยกเว้นคนซึ่งเดินปัญญาอยู่ในฌาน เวลาที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยไม่ต้องถอยออกมาอยู่กับโลกก่อนนะไม่ต้องกลับมาอยู่กามภูมิก่อนนะจิตก็ไปตัดอยู่ข้างในได้เลยนะ นี่เป็นพวกหนึ่งแต่รวมความก็คืออริยมรรคไม่เกิดอยู่ในจิตที่อยู่ในกามอย่างพวกเรา อริยมรรคจะต้องเกิดอยู่ในรูปภูมิหรืออรูปภูมินะ จะเกิดอยู่ตรงนั้นไปล้างกันตรงนั้น งั้นจิตจะเข้าฌานอัตโนมัติ พอจิตเข้าฌานแล้วคราวนี้ สติระลึกรู้อยู่ที่จิตนะ ไม่ได้เจตนาระลึกมันรู้เองเพราะมันไม่แส่สายออกไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันไม่แส่สายไปในความคิดมันก็หยุดตรงที่จิตดวงเดียวสติอย่างลงที่จิตจิตตั้งมั่นอยู่ที่จิตงั้นสมาธิเนี่ยเต็มสมบูรณ์แล้วตั้งมั่นอยู่ที่จิต สติสมบูรณ์แล้วระลึกอยู่ที่จิตปัญญาสมบูรณ์แล้วเห็นความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในจิต ตรงนี้แหละ นะจิตจะไหวตัวขึ้นมานะสองสามขณะคือปรุงขึ้นมานะแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไรไม่รู้ว่าปรุงอะไร มีความปรุงแต่งเกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าปรุงอะไรนะจะเห็นแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดับไปจะเห็นอย่างนี้เอง เห็นเอง ถัดจากนั้นนะจิตจะรู้เลยมันไม่มีสาระนะจิตมันจืดนะมันไม่เอาอีกแล้วแค่แค่เห็นความปรุงภายในจิตผุดขึ้น พอเห็นความปรุงภายในจิตผุดขึ้นสองสามขณะนะความเป็นกลางอย่างแท้จริงเลยรู้อย่างเป็นกลางอย่างแท้จริงไม่ปรุงต่อนะจิตจะวาง พอมันวางแล้วมันจะทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะ ทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้วางจิตแล้วทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะธาตุรู้กับจิตนั่นแหละนั่นเป็นจิตอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วจิตดวงเก่ามันดับไปจิตที่อยู่ในภพภูมิต่างๆมันดับไปมันทวนกระแสเข้าหาจิตที่เหนือภพเหนือภูมินะ ทวนกระแสเข้ามาขณะที่มันปล่อยวาง จิตดวงเดิมนะ แล้วก็ทวนเข้ามาแต่ยังไม่ถึงธาตุรู้คาบลูกคาบดอก ยังเกาะอยู่ในขันธ์ก็คือเกาะไม่ได้เกาะขันธ์แล้วนะคือไม่ได้เกาะอยู่ที่จิต แต่ก็ยังเข้ามาไม่ถึงตัวธาตุรู้ไม่ถึงอมตะธาตุอมตะธรรมไม่ถึงพระนิพพานธาตุรู้ไม่ใช่พระนิพพานนะ แต่ธาตุรู้ไปเห็นพระนิพพานนี่แยกให้ออกมันยังทวนเข้ามาไม่ถึงธาตุรู้ ไม่ใช่ปุถุชนไม่ใช่พระอริยะ ทำไมไม่ใช่ปุถุชนเพราะมันปล่อยขันธ์นะขันธ์สุดท้ายที่มันปล่อยก็คือจิต นะไม่ใช่พระอริยะเพราะยังไม่เข้ามาถึงธาตุรู้ไม่เข้าถึงพระนิพพานนะตัวธาตุรู้นั่นแหละเป็นตัวไปเห็นพระนิพพาน ตรงนี้นะเรียกว่า โคตรภูญาณญาณข้ามโคตรมีปัญญาข้ามโคตร ข้ามโคตรโคตรจากโคตรไหนมาสู่โคตรไหน จากโคตรของปุถุชนมาสู่โคตรของอริยชนนะ เพราะงั้นบรรลุมรรคผลแล้วนะเปลี่ยนโคตรนะ นี่ข้ามจากสกุลของปุถุชนนะ มาข้ามมาสู่อริยวงศ์อริยโคตร เรียกญาณข้ามโคตรไม่ใช่ปุถุชนนะกำลังข้ามอยู่ ไม่ใช่พระอริยะมีอยู่ขณะจิตเดียวแหละที่คาบลูกคาบดอกประหลาดอยู่อย่างเงี้ยนะ ข้ามมาทวนเข้ามาถึงจิตแท้ถึงธาตุ วิญญาณธาตุธาตุรู้แท้ๆนะธรรมธาตุ ตัวนี้อริยมรรคก็จะเกิดขึ้น อาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มจิตอยู่เนี่ยถูกอาสวะถูกอริยมรรคแหวกออก แหวกออกทำลายออก ก็ล้างกิเลส ล้างในพริบตาเดียวในขณะเดียวนะวับเดียวเลยขาดเลย นะมันคล้ายๆเปิดสวิตช์ไฟปั๊บสว่างวุบเดียวความมืดหายไปเลยนะในพริบตานั้นเลย ที่จากจัดนั้นนะจะเห็นพระนิพพานอีกสองสามขณะ นะเห็นไม่เท่ากันหรอก นะบางคนเห็นสองขณะบางคนเห็นสามขณะนะถ้าพวกอินทรีย์กล้ามากๆก็เห็นสามขณะ พวกอินทรีย์ยังไม่กล้ามากก็เห็นสองขณะนะ งั้นพระอริยะในภูมิธรรมอันเดียวกันนะระดับเดียวกันนะ ความรู้ความเข้าใจไม่เท่ากันนะความแตกฉานอะไรเนี่ยไม่เท่ากัน เห็นพระนิพพาน นิพก็รู้ว่านิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตา นิพพานไม่เคยหายไปไหนอยู่ต่อหน้าต่อตานี้แหละ แต่โง่เองไม่เห็น ทำไมไม่เห็นมัวแต่เห็นแต่กาม มัวแต่เห็นรูปประภพมัวแต่เห็นอรูปประภพ จิตไม่รู้จักปล่อยตรงที่เขาปล่อยนะเขาข้ามเขาทิ้งแล้ว ตรงโคตรภูญาณที่จิตข้ามโคตรนะ ข้ามจากปุถุชนมาเป็นพระอริยะ ข้ามทิ้งตรงนี้มันทิ้งหมดเลยนะ มันทิ้งกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิทิ้งหมดเลยข้ามมาสู่อริยภูมิโลกุตตรภูมิ ข้ามเอง นี่พวกเราก็มีหน้าที่ภาวนาให้มันพอเท่านั้นนะ ถ้ามันพอเมื่อไหร่มันก็ข้ามโคตรไปเปลี่ยนสกุลนะ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่นามสกุลเดิม ทางโดยสมมติบัญญัติก็เป็นนามสกุลเดิม โดยปรมัตถ์แท้ๆก็ไม่ใช่ละ ก็มาเป็นลูกพระพุทธเจ้า งั้นพระพุทธเจ้าเวลาท่านพูดถึงพระอริยะท่านจะบอกลูกของเรา อย่างนางวิสาขานี่ก็ลูกเรา อนาถปิณฑิกะก็ลูกเรา ทำไมมีเราด้วยเราโดยโวหารพูดให้คนอื่นรู้ ความจริงเป็นเนื้อแท้อันเดียวกันเป็นธรรมธาตุอันเดียวกัน นะจิตกับธรรมอันเดียวกันนะ ค่อยภาวนาไปเป็นลำดับลำดับนะต้องตัดสี่หน ตัดครั้งที่หนึ่งนะพอจิต ออกจากอริยผลที่เห็นนิพพานสองสามขณะนะจิตจะกลับมาสู่กามาวจรภูมิอย่างที่พวกเราอยู่นี่นะจิตจะถอยออกมาเลยนะ ถอยออกมามันจะทวนกระแสพิจารณา ว่าเมื่อกี้ล้างอะไรไปแล้วอะไรยังอยู่อะไรล้างแล้ว ทวนเข้าทวนออกไปพิจารณา นี่พวกเราบางคนนะต้องระวังนะอยู่ๆนึกว่าเป็นพระอริยะ ไม่มีกระบวนการที่อริยมรรคเกิด อยู่ๆก็นึกเอาเองได้แล้วได้แล้ว งั้นต้องดูจริงๆนะสังเกตกิเลสให้ดี นึกว่าได้มรรคได้ผลแล้วดูกิเลสให้ดีอย่าเข้าข้างตัวเองนะ อย่าให้จิตไปติดอยู่ในภพใดภพหนึ่งโดยเฉพาะอย่าให้จิตไปติดในรูปภพอรูปภพติดในความนิ่งความว่างนะประคองจิตนิ่งๆอย่างนิ่ง แล้วบอกดูมาสามวันสามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีกิเลสเลย โธ่เขาอยู่ตรงนี้กันเป็นกับๆไม่กิเลสไม่โผล่ นะใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าล้างกิเลสได้หรือไม่ได้นะกลับมาอยู่ในกามาวจรภพเนี่ยมาใช้จิตของมนุษย์ธรรมดานี่นะ บางคนจิตเป็นพระอริยะเนี่ยนึกว่าเป็นพระอริยะ บอกสิ่งแรกเลยต้องดูก่อนว่าจิตไปค้างอยู่ในภพละเอียดภายในหรือเปล่า ถ้าจิตไปค้างอยู่ในภพละเอียดภายในเชื่อไม่ได้นะ เชื่อไม่ได้ไม่มีกิเลสก็เชื่อไม่ได้นะ เพราะว่ากิเลสหยาบมันไม่มีโอกาสเกิดถ้าจิตมันหลุดออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ติดอยู่ในฌานสมาบัติอันใด กิเลสจะเกิดไม่เกิดเดี๋ยวก็รู้เองนะ นะ งั้นเราไม่มีพระพุทธเจ้ามารับรองเรานะ ว่าใครได้ภูมิธรรมชั้นไหนชั้นไหน เราเอาหลักสูตรของพระพุทธเจ้า หลักสูตรพระพุทธเจ้าก็คือท่านจะมาดูว่ากิเลสอะไรละแล้วกิเลสอะไรยังเหลืออยู่แต่ต้องไม่เข้าข้างตัวเอง ถ้าดูตรงนี้นะเราจะพิสูจน์ตัวเองได้ วิญญูชนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครมารับรองเรา งั้นอยากรู้ว่าเราเป็นพระอริยะจริงหรือเปล่านะอย่าประคองจิตให้นิ่งให้เฉยอยู่นะปล่อยจิตให้เป็นธรรมชาติเลยนะ ดูซิกิเลสจะเกิดไหม งั้นสิ่งสำคัญนะเราไม่ใช่ว่าใครมารับรองเรานะ นึกว่าได้แล้วก็ไปดูกิเลสเอามีจริงหรือเปล่า นะต้องดูตอนมันเผลอ ตอนมันเผลอนั้นไม่ได้ควบคุมไม่ได้ระมัดระวัง ตัวกูมยังโผล่อีกไหม หรือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วไปดูให้ดีจิตอยู่ในภพใดภพหนึ่งหรือเปล่าถ้าจิตยังอยู่ในภพใดภพหนึ่งไม่ใช่หรอก อย่างจิตไปอยู่ในความว่างจะต้องอยู่ในว่างคิดว่าว่างเท่านั้นเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ใช่หรอก พระอรหันต์ไม่ได้อยู่ที่ใด ไม่ได้อยู่ที่หนึ่งที่ใด งั้นไม่ใช่ว่าไปอยู่แบบนี้ถึงจะเป็นไปอยู่แบบนี้ถึงจะเป็น แต่จิตท่านไม่มีอะไรยอมได้เท่านั้นเอง งั้นเราภาวนานะหัดไปเรื่อย ถึงวันหนึ่งเราก็คงได้รับผลประโยชน์จากการที่เราอดทนภาวนากัน เอาเชิญไปทานข้าว